มียังคองกันในใจกะพานมียังคองกับพ้องกันกะพานความที่อาจคนให้ทั่วทุกด้านทุกด้านทุกทางไว้บ่ฟังใจตอนนั่งเพียงแต่หากว่าต้องพันที่มองอะไรจะสนใจเลยใจ รักของสองเราอย่าเอาคำเขาใส่ใจรักก็คือรักแม่ใครจะมองต่างๆนานาเงินที่ของในวัฒนธรรมพันว่าช่างเขาเถิดนะความรักนั้นมาจากใจ จากเหตุในไรเรา
ไม่จอดข้างในอ่ะ
เหมือนกัน
ไม่จอดข้างในอ่ะ
คนชวนกันไปทำไม มันยุคสมัยเด็กๆกันและเด้อใจไม่ต้องอายที่เรารักกันกันพ้องเดียว เดินจับมือให้
ไปไหนจ๊ะ หน้า
เกิดจากความเข้าใจ ไม่จำกัด
นะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้ยสวยจังเลยสวัสดีจ้า
สอง
เฮ้เฮ้เฮ้
แต่ห้องสองคนพนันแต่ห้องละสองคนพนัน กันเทศกันพวกเอิญคนคนในเพชรไทยและเจ้า เป่าอย่าใส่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 ไฟว่างกันใส่ใส่ไฟว่างกัน
นี่สวยมากเลย
เตะบอลบอก
สวยมากเลย
บ้านสิไข่เด้
อีกแล้วเหรอ
สวยยกขึ้นดิยายจะถ่ายอ่ะ
ที่ว่า
ครับ
ไม่ต้องลม
พี่เอก
เบรกไม่ดีครับ
สวยมากเลย เออ ยังไม่รู้นะ
เอาตอนแรกคือคนหลายวะตอนนี้คนหลายวะ เขามาตั้งแต่
วันนี้ไม่ได้กินเหล้าแล้วกันมัน
เคยบ้านไหนน้องคุณพี่เคยบ้านไหนน้องคุณพี่น้องเสียวแบบนี้น้องเสียวแบบนี้มันรู้สิว่าจอบ่บอกละขอให้เป็นโสดบ่บอกละขอให้เป็นโสด
ไปไป
โสดโสดให้นานได้ไหม
นี่
จะต้องจะตามพักกับแกจะต้องจะตามพักกับแก อย่าเป็นแฟนใคร ไม่ว่าต้องเป็นเป็น ไม่ว่าต้องเป็นเป็นน้ำสองหนึ่งอดไปเด้อหัวใจอย่าได้อย่าหลงเสียหัวใจอย่าได้อย่าหลงเสียหัวใจหัวใจหัวใจจะเป็นไปหรือบ่ไป
เออลุงมานะ
เป็นทางที่นะ เป็นทางที่นะ ยังไม่ใช่โดนเท่าแดด
สวัสดีค่ะ นั่งอยู่คนเดียวอ่ะ จ้าเออ
สวัสดีปีใหม่ครับพี่ตู่
จ้าพี่ใหม่จ้า
พอจะละบ้านตามอย่าเติมอย่าเติมแก่ได้ขอใส่เดินได้ขอใส่พี่ไทยแล้วพี่ไทยอยู่บ่ อายแล้วพี่ไทยอยู่บ่ บอกอายผู้ไม่มานะน้องในเป็นแฟนใครหรือเปล่านะน้องในเป็นแฟนใครหรือเปล่าหรือเมียขอแล้วพ่อคอยอยู่บ้าน
วันนี้
เรา
ต้นเงินน้อยนะ
ยืนยัน
ปีนี้ต้นเงินน้อย
อยู่เด้อ
หาเร็ว
อายุสูง
<laughs> แดดนี้แดดน้อย ไปมา อ่ะ
ลงมักสาวหนารถแห่เด้อ เอาฟอนงามๆนะผู้สาวน้องบัวนะ ลงมักสาวนา ใจอ้ายสั่นอยู่บนเวที ออกลำคืนนี้ทั้งฟอนทั้งเขินทั้งอายมาตกลงรักจังจังแล้วเด้หัวใจ ฝากเสียงลอยไป ฝากน้อง
ครับ
ตอนลำจังมันยำมันยำคำเธอหำหำไอ้ไล่อายพร้อมนักเขียนให้ส่งถึงคำซึ้งซึ้งเดียวได้บรรยายหักมาสมัครเป็นแฟนให้พิจารณา
ด้วยแปะมัน
หรือว่าผู้ชายในสเปคบอกมีผู้บ่าวหมอลำหรือน้องคนงามมีคนที่ใช่อยู่แล้ว เป็นสาวโสดแค่คืนเดียวมาเที่ยวมาแซว จบคืนนี้แล้
วันนี้วันนี้งดทำมาหากินบ่
ก็บ่สนคนอยู่บนเวทีใจดวงนี้ดวงนี้ยังหวังตั้งต่ออยากไปถามจอจอ จอจอมีแฟนแล้วไปเธออยากแต่เกินคนสู้ค่อยคอยหายจากศิลปก่อนใดศิลปเป็นเราเป็นออก ได้แต่แอบมองมองมองใบหน้าสวยๆหมอลำไม่รวยแต่หากมันคงเหนียวแน่น บ่ยกให้ไผ ง่ายๆหรือคำว่าแฟน จากใจแมนแมนขอสัมผัสฝากให้คนดีใจอ้ายเลยเพราะคนสงสัยตาเสือ คิดถึงคิดถึงเมื่อยามลงเวที อย่าลืมอายเด้อนัดเจอแม่สามนาที บอกลาคืนนี้สารสัมพันธ์ด้วยต่างๆนั้นลำลงหัน ลงงานตามมาสู่เมียเวทีอยากบอกไปพ่อได้ไปถาม บอกย้ำย้ำ ไปย้ำย้ำหากว่าแม่นแฟนไปฝากในเด้อหัวใจ ที่หล่นลงอยู่ตรงโน้น มาเป้ มาผู้สาวหนองบัวลำพู จากใจโมล่าครับ มีอย่างกับเขาเราไป เธอว่ามีเราเด้อ ก็สงสารไอ้อ้อยบ่ เขามีอะไรกันแล้ว เขามีอะไรกันแล้วสิ้นแววเสียแล้วหัวใจของเรา สองเบือนใจสะเทือนเมื่อเพื่อนมาให้ข่าว ว่าเธอกับเขา ลึกซึ้งกันนึกขึ้นได้ ใจเคยพักดี ห้าหกปีที่ลงทุ่มเทกายใจ พอเขาเข้ามา คำสัญญาไม่มีค่าใดๆส่งให้พ้นทางใจ ทำได้ง่ายได้โน ดาว
สวัสดีค่ะ
จ้า
ใจเคยตั้งว่าเธอหันหลังก็เลยห่างวังบุญใจเคยตั้งว่าเธอหันหลังก็เลยห่ ของบุญและเขามาลุ้นมีคนห่วงเจ้าหน่อยเอาอยู่นังไอ้ผู้สั่งในน้ำจองของหาทวงสัญญาในข้าว่ามันกลม ตรงเออลมรักนางเสียตังตารอแต่วันนี้นอ ความรักที่โดนจอด ความดีที่เคยสร้างไว้เพราะเขาเขียนใจเลยหมดความหมายเลยนะ พี่เวียงวอนให้น้องคืนเคียงข้างโดนเจ้าปิดทางฟังรักเดิมสองเรา ใจรอเจ้าบัดเธอพี่เขากะเลยจอยเบิดทาใจรอเจ้าบัดเธอพี่เขากะเลยจอยเบิดทาละห่วงเขามาสายตาเบิ่งอายละทั้งเยยและยัน เขาผู้นั้นละเบิดอยู่ทั้งดาวยามใจเฮาในนางเหงาซึมเซอ เฝ้าชะเง้อแต่เธอไม่หันมองมามันไร้ราคาเสียแล้วผู้หมดความหมายได้เงินลงหน่อยได้เงินร้อยบาททิ้งไป รักมันที่เธอมีให้ ดูใจที่แสนเย็นจาง เอามีอะไรกันแล้วสิ้นแววจะร้องให้เธอคืนมา ต้องนอนช้ำใจ ผู้หมดความหมายโดนหัวใจเธอขาดดูโลกอย่างมีค่าเพียงขั้นบันไดจังได้ ความหมายที่เคยมีกับเจ้า ความหมายที่เคยมีกับเจ้าลาบะเอเขาเผาอายเป็นคนถือเขาสูนลืมคุณหักอายเหลือไว้เป็นหักคม แทบเป็นลมละเมื่อได้ฟังข่าวเจอกับเขาเหมือนเงาชิดไกลมีอะไรเหลือเกินแยกออกที่ถูกล็อกให้เป็นหุ่นนางเขามีเอียงน้ำกันแล้วเขามีเอียง น้ำกันแล้ว พี่แล้วไปนอพี่แล้วไปนอ
เอาเข้าไปข้างในเลยนั่น พระ พระ พระ
สองแก้วแล้วครับ
ไม่เอาเข้าเอาไปเข้ามาข้างในเลยไปไร
เขาว่ารอบ้านรอบ้านไอ้นี่มา
อ๋อจะตรงนี้อ๋อรอบ้านนี้มา
แล้วเอาพร้อมกัน
ไปไปยองบ้านเฮา
แต่เขายังไม่มาเลย อันนี้อะไรเนี่ยไลฟ์สดนะวะเนี่ย
เออไม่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 
โอ้ยไปไกลๆเลยไปไกลๆเลยเด้อเอาจากเป๊กว่าครับ
ไปไกลเลยนะไปไกล
พูด
ยี่สิบบาทพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราศียี่สิบห้าพอดีอายุ พอประมาณ วันแรกไปเจอกันละที่บ้านก็มาในงานละเข้าพรรษา บรรยากาศทำให้สองต่อสองสองตายืนมองเขาจะมองไทยเอา จากนั้นเขามาพวกเขามาจีบฉันพาเขาเรียบไปบ้านไม่นานเห็นพ่อแม่เขาก็บอกสงสารเขามีการงานอยู่ที่กอดโท ความเร็วจอ ความเร็วจอสิมาขอตั้งหลายเทื่อความเร็วจอสิมาขอตั้งหลายเทื่อสมพ่อแม่พวกเสียก็วางเนื้อเสียใจ จนว่าใดละจนว่าใด จนว่าใดเรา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  จนว่าใดมาเที่ยวงานใหม่ความประสบอะไรจะไปเขาโน่น เขาชอบเล่นอยู่ห้องเล่นตะวัน ว่าเขาชอบเล่นอยู่ห้องเล่นตะวันถึงเขารักปนปีแล้วนี่พันจะอายจนว่าในเวลาลวงตีสามจนวันยังในเมื่อนอนจะมาจองมาเออ มันก็จุงรุ่งเช้าจนตีห้า ข้าจะหน้าสัมปทานจนเปียกเนื้อ แฟนจะนั้นจะมารับตอนกลางคืน ตะวันขึ้นทองมาร้องมองตรองหรือรถเก๋งเขาไม่มีทางออกจอดห้องเรือเขาเรากลับไม่ไหว ฉันคิดแรงเลยแลตามเขาไป จากที่ไหนก็ไม่มีน้ำมีแวว ลงห้องสนามห้องคน ลงห้องสนามห้องคนสนามตะเลอาบน้ำเขาท่าผู้บ่าวรวนไผสีช่วย สีเดา สีเดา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  ไผสีช่วยออกท่าดอยสารละสอนห้องมางามล้นนั้นเลยไป ไปให้มุมที่สุขกันเราโหมาน้องแฟนละพวกโกเขาโสดิ่งสัมแมว
ไปเบิ่งอยู่บ้านนะ ไปเบิ่งอันนั้นนะ
เห็นวงแล้วหน้าห้องอยู่ทางไหนอาวันเห็นงานใหม่ ไว้กลับใจ น้องขึ้นมาเนื้อ คนมามวนส่งเสียงได้เลย เฉลียวใจสาวโสดทุกท่านเลยนะจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ย เสียแรงที่น้องไม่รอพอสิ้นวันพอเงียบหายไปเลยอุตส่าห์ไปซื้อที่นอน
อัดเลยเหรอ ฮะ
อยู่ไหน อยู่ไหน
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 <laughs>
อยู่ไหนอะพี่ตู
อยู่ไหนล่ะ
เอาหลานล่ะ
หลานเข้าไปในโรงเรียน
ไหนอะ
ต้นผ้าป่าเข้าไปแล้ว
ฮะ
ได้อะ
เข้าไปแล้วเหรอ
เอาเข้าไปแล้วพี่ไม่ค่อยสบายโอ้มดแดง ดูมดแดงกอดคอผู้สาว <laughs>
อาจารย์อะ
อาจารย์ไม่ได้มา
อาจารย์อยู่ไหน
ลพบุรี
อยู่กับใคร
น้ำตาลไม่สะดวก ไม่สะดวก มันมันมันทุกข์อยู่ <laughs> เดินทางไม่ค่อยดี
หืม
เป็นยังไงบ้างทุกอย่างดีขึ้นไหม
อะไรจ๊ะ
ทุกอย่างดีขึ้นไหม แล้วน้องตูล่ะ
กำลังมา
อ๋อบ่มานี่ว่ะ
นี่เขาฝากมาแล้วกำลังมา กำลังมา
อ๋อกำลังมา
เข้าไปได้ไหม
ผมไม่รับเหรอ
อะไรนะ
ไม่รับเข้าป่าไปด้วยกันบ่ไปเลยไปเลยไม่เอาก็เข้าไปแล้วล่ะมันจะได้ไม่วุ่นวาย ไปก่อนเลย ไปมั้ย ไปเลย ไปเลย ไปเลยไป
ใครอยู่มั่งอ่ะ
จ๋า
อาจารย์อยู่เหรอ
มีอาจารย์อยู่โรงฝึกงานนั่นแหละ
อาจารย์ไหนมั่งอ่ะ
โอ้เยอะเลย
เอาไม่รู้จักอ่ะ
เออเดี๋ยวก็เจออาจารย์รังสรรค์อยู่อยู่จ้าอยู่
อยู่เหรอ อาจารย์รังสรรค์ อาจารย์ชลินมายัง
น่าจะมาข้างหลังนะ น่าจะมาข้างหลัง
อาจารย์ชลินยังไม่มา
ยังไม่ได้ไปเลย ไปแต่เช้าเช้าตอนนั้นไม่มีใครมากำลังทำพิธีอ่ะเส้นอยู่ไปหนูไปเลยไปลูก ไปเลย <laughs> หนักเหรอ
ไม่หนักค่ะ
หกหนัง
วางไว้ก่อน
ไปนั่งกันน่ะดังเล็กดังเล็ก ไปนั่งเตียงยายก็ได้นะ เอาเอาไปนั่งเตียงยายก็ได้นะ
ก็ได้ค่ะ
อ๋อ เดินช้านะ ขบวนมันช้ามันรอบ้านห่อง
บ้านของไม่เห็นเลยมาแล้วเหรอ
ไม่เห็น เอ้ยมวนมวนมวน มวนมวน ไข่ไข่ว่าไว้ไข่มมวนน้ำเขา
ช่วงนี้ยังบ่เป็นตาสั่งเอาหาย
อ่ะเต้นหน่อยเต้นหน่อย
หักใจหลายมาพี่ปากบาง คู่กันนี้กับกี่คนแล้วนะอย่าได้ลงทางหรือบางเบอร์ ให้ดูดู ใจเราก็พอแต่นับแม่น้องเขาขายโซนอยากเอาเมียเขาเอาคนไม่มา ก็คือรู้ต้นลูกเป็นคนไทยสิเอาสักเมียเขาว่าเอางานคือบ้านเป็นแล้วผัวหาเงินให้ใส่ทั้งให้เป็นเอา ลูกกระจ้างให้คนอื่นดูแลบ่แวะแวะเสียกับเป็นต้องลำไก่ลำ คำคนบ่ตัดบ่เฮ็ดเจ็บเนื้อโปงเอาเมียผิดคิดจนตายคือผู้ในครอบยกละงอคบที่เดิมคิดอยากเลิกเอาคนใหม่มานอนเฮียงมันเป็นเพียงความฝันไว้ใจในคำเบา รักเจ้าตั้งแต่เราพูดกันรักษาผมสั้นตั้งแต่วันแรกเจอต้องเป็นเจ็บในใจไม่ให้เบื่อเอาอย่างนี้ไม่เออได้บอกว่าทางก่อนเรื่องของเขาเจ้าต้องเอาอีหลีอย่าให้เลิกดีอายยังไม่รู้ อย่าบอกเรื่องต้องเป็นเมียน้อยต้องความกันก่อนเป็นมาติอ่อนสมองอยากต้องเป็นมันเป็นกับทางใหญ่ขึ้นมาขาดแม่ยังพอ ตกลงไม่เงือกไข่เที่ยวให้พอแม่นุ่นละอดีบอกว่าทางก่อนนอนตัดคออีลีบอกคือคำว่าที่ปากในบ้านเป็นของเจ้าแต่ผู้เดียวหากก็เบียดเลิกเที่ยวกับเขาบ่มีเดินตาย ไปเวลา เดมีเขาเอ เดินระวังปอดยำน้ำได้แม่เด้อ เธออยู่บ้านตะวันโอ้ ส่วนนอนอาบ้านเรือนเมืองรักกูเธอรำเลียงภาคเพียงไม่เป็นผู้ ฉันหมดหัวโซ่ใจจริงเรา เธอไปเรียนฉันเมื่อหน้ามันดาเศร้า หากเธอเรานับว่าทานตามศักดิ์ศรีอนาคตของน้องต้องผู้ดีตัวต้องมองเธอทำตาเพื่อใจลอยใจลอยเห็นความสมคู่ไม้ตายยังคิดถึงทั้งใจกี้เขาเล่นหัวกัน โตอ้ายยังเรียนอยู่ปสามเป็นบักคู่คนละน้ำอยู่ปสองเด้อน้อง สองบ่ มันต้องทักแน่บ่มีฝันทักแน่คำบัลละฟ้าที่น้ำท่วมน้องยังขี่ลำใช้บัดได้บายปริญญาสามทางทอง ดังทองละแม่เป็นคนละมันน้ำตาพี่ไหล มองใบหน้า เมื่อโต มาทั้งดาวเรากีตาส่วนของเจ้า
รถรถรถ
ขอมองละให้เป็นตา แลต้นน้องขอเรื่องมองเลี้ยวแล วันนี้เราต้องไปบ้านนั่นเธอไป
ตัก ป้าเหลือขากันห้องบอก
ฮะ
ขากันห้อง
บอกเขาเขาไปก่อนเขาไปขายอยู่หมองคุณ ก่อนพร้อมกัน
ใจเป็นสาวทุกที่สำได้ พี่ เจ้าได้คือพี่อายคือตะกี้เราเมียรออยู่บนน้ำคือเอาเรื่องน้ำตั้งแต่ตอนเด็กตอนที่เขายังเด็กที่บ่ลืมน้ำดอก สองหัว นกนั้นเอาเอาที่กับบอกคนแง่หัวแต่ดอกเดีย นกอีเอียงเอียงอยู่อยู่ที่ห่างกันมาหลายปีที่บ่มีวันเดือน น้องเพื่อนและเพื่อน
ยังไม่มาเลย นั่นห่องไม่มาครูแมวนั่นห่องไม่มาเลยหรือเข้าทางโน้นไหม ฮะ ไม่หมดแล้วมั้ง ปีนี้น้อยเนาะ สงสัยอยู่เนี่ย นี่สงสัยอยู่นี่ ยายจะทำคลิปเนี่ยมันจะได้ไหมนี่ ไม่เป็น โอ้ย
เออเอามีอยู่นิดหน่อยนะบ่ถึงบ่ถึงเออมาสมทบสิไปซื้อให้ อากาสมทบสิไปซื้อให้อยู่ไหน มีอยู่ยี่สิบเดี๋ยวสมทบกันเดี๋ยวจะได้
มอบให้กับคนมักยอมมักรวยกันแล้วกันนะ
เดี๋ยวออกยี่สิบ
ใจคนมีเมียเมียปัญหาทุกวันจะแบ่งปันเวลาไปหาทำไมเธอพอรู้ว่าพี่รัก